สวัสดีครับ พบกับ Variety DIY ผมช่างแบงค์นะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสทดลองใช้งานผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเคนจิ ซึ่งนั่นก็คือ กาวมหาอุดอเนกประสงค์สูตร 2 in 1 ซึ่งสูตรนี้ผู้ผลิตก็ได้พัฒนาตัวกาวให้เราใช้งาน ได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ จะดีกว่าของเดิมยังไง เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง โดยปกติแล้วการใช้งานกาวมหาอุด หรือดินน้ำมันอีพ็อกซี่ เราจะต้องตัดแบ่งส่วนผสม A และ B ในปริมาณที่เท่าๆกัน และนำส่วนผสม มานวดให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนการนำไปใช้งาน สำหรับกาวสูตร 2 in 1 ของเคนจิ เราสามารถลดขั้นตอนดังกล่าวไปได้ และเนื้อกาวส่วนที่เหลือ สามารถเก็บไว้ใช้งานได้อีกในภายหลัง โดยหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับลมและแสงแดด นำเนื้อกาวที่ตัดแบ่งไว้แล้ว มานวดให้ส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกัน ก่อนการนำไปใช้งาน จุดสังเกตเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว สีของเนื้อกาวจะมีสีในลักษณะสีเทาอ่อน ในตัวอย่างนี้จะเป็นการนำกาวมาซ่อมแซมมือจับม่านประตู ใช้กาวพอกไปยังบริเวณรอยแตกร้าวที่ต้องการประสาน ในขณะนี้หากเราต้องการตกแต่งพื้นผิว สามารถใช้น้ำมาช่วยในการตกแต่งพื้นผิวของเนื้อกาว ให้เรียบเนียนได้ตามต้องการ หลังจากนี้ควรทิ้งระยะเวลาเพื่อให้กาวเซตตัวได้เต็มที่ อย่างน้อยๆ 8-10 ชั่วโมงขึ้นไป หรือมากกว่านั้นได้ยิ่งดี จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการยึดเกาะของกาวได้ดียิ่งขึ้น และนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมนำลูกปูนขนาดประมาณ 3 กิโล มายึดกับตะขอโดยใช้กาวมหาอุดเป็นตัวประสาน หลังจากทิ้งให้เนื้อกาวเซตตัวเป็นระยะเวลาข้ามคืน ผลลัพธ์ที่ได้เนื้อกาวสามารถยึดเกาะกับวัสดุได้ดีครับ สำหรับผมแล้ว กาวอเนกประสงค์ตัวนี้ถือเป็นวัสดุสามัญประจำบ้านที่ต้องมีติดไว้ ไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมแซมหรืองาน DIY น่าจะต้องมีโอกาสได้ใช้สักวันหนึ่งแน่นอน หากสนใจสั่งซื้อสินค้า ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คำอธิบาย ขอบคุณที่ติดตามรับชม และพบกันในโอกาสต่อไปครับ